ครับวันนี้เราพามาดูไอ้ บอร์ดแอร์ของ sharp นะครับ อาการแจ้งว่า มอเตอร์ครับ มอเตอร์ครับตัวนี้ครับ มอเตอร์ ดี ซี ไม่ทำงานครับ จากเพื่อนช่างเพื่อนช่างเขาก็ อ่า ไปสั่งมอเตอร์มาใหม่ครับมอเตอร์ตัวนี้ค่อนข้างจะราคาพันกว่าบาทครับ อ่าตัวนี้ครับ อาการนี้ ถ้า เราไม่มั่นใจว่ามันเสียจากตัวไหนให้เอาบอร์ดมาเช็คดูก่อนครับ ทางร้านใจดีอิเล็กทรอนิกส์ อ่าเช็คถ้าบอร์ดไม่เสียก็ฟรีครับผมฟรีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแต่ถ้าบอร์ดอ่าถ้ามอเตอร์เสียก็ ให้เพื่อนช่างสั่งเปลี่ยนเองครับ อ่าครับตัวนี้คือเรามามาเช็คไฟดูก่อนครับ เช็คไฟว่า มีจุดไหนครับตอนนี้ไฟ แอล อี ดี ติดแล้วนะครับแต่มอเตอร์ไม่ทำงานครับ กดครับ อ่า ครับไม่ทำงานครับผม มาวัดไฟครับผม ตอนนี้เราวัดไฟ วัดไฟ วัดไฟห้าโวลต์ ห้าโวลต์มีครับ มิเตอร์ครับ ไฟจากมิเตอร์ ห้าโวลต์มีครับ ไฟสิบสองโวลต์ครับ ไฟสิบสองโวลต์ วัดไฟสิบสองโวลต์ครับผม รอแป๊บนึงครับ วัดไม่ทันครับผม ทำการตัดนะครับตัดกับพริบนะ เดี๋ยววัดอีกรอบหนึ่งครับ ครับนี่จุดนี้ครับ ยี่สิบเอ็ดโวลต์ครับผม ยี่สิบเอ็ดโวลต์ เส้น อ่า ออกจากหม้อแปลงนะครับ ยี่สิบเอ็ดโวลต์มันก็วิ่งวิ่งมาตามลายนี้ครับผม ลายนี้มาเข้า ผ่านจัม จัมจะมีสองจัมนะครับตัวนี้ มีสองจัมเข้า ขาอินครับ เจ็ดแปดหนึ่งห้าครับผมนี่ครับตัวนี้จุดนี้ ปกติอ่าเข้าขานี้ยี่สิบเอ็ดโวลต์ ครับยี่สิบเอ็ดโวลต์ มันต้องออก อ่าผ่าน regulate เจ็ดแปดหนึ่งห้าต้องได้สิบห้าโวลต์นะครับผมนี่ครับพอมาผ่านมามันไม่ได้สิบห้าโวลต์ครับศูนย์โวลต์เลย นี่ครับผม เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยน ตัว regulate ตัวนี้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับผมเจ็ดแปดหนึ่งห้านะครับ ตัวนี้ครับ จะ ตัวนี้เราเอาเจ็ดแปดหนึ่งห้าตัวนี้แทนครับผม ใส่แทนเลยครับ เอาบัตรคีย์เข้าไป เหมือนเดิมครับ นี่เราล้างปิ้นหน่อยครับ ปิ้นข้าวฟัก โอเค ตัวนี้เราก็ ก็เปลี่ยนแล้วนะครับนี่ตัวเก่าครับตัวนี้ อืม แล้วลองเสียบไฟดูครับ ว่ามอเตอร์ อืมหมุนหรือเปล่าครับ ใส่อะไร ใส่ไม่ได้ แล้วเราเสียบดูครับ ครับมอเตอร์ตัวนี้ มีลูกค้าแจ้งว่าแจ้งว่าคอมทำงานปกติครับ เราเปิดดูครับ on อ่าไฟเขียวแล้วครับ ครับมอเตอร์ครับทำงานแล้ว ครับตัวนี้ ตอนนี้มอเตอร์ทำงานแล้วครับ ถ้าแบบนี้ครับ ถ้าช่างเอ่อยังไม่ได้เช็คบอร์ดแล้วก็ ไปสั่งมอเตอร์ ตัวเนี้ยช่างสั่งมอเตอร์มาใหม่ครับก็คือ พันพันสองร้อยกว่าบาทครับ แล้วแกค่อยเอาบอร์ดมาให้ซ่อม คือตัวนี้ไฟสิบห้าโวลต์หายนะครับเรามาวัดดูว่า ไฟสิบห้าโวลต์ได้ไหมครับ ครับไฟสิบห้าโวลต์ได้แล้วครับ ครับตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อาการแบบนี้ครับ ซ่อมได้ครับเอามาจากร้านใจดีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์เลยครับผมเพราะว่า ถ้า บอร์ดไม่เสียไม่คิดตังค์ครับแต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ก็สั่งเปลี่ยนเองได้เลยครับผม ขอจบเพียงเท่านี้ครับ